สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะเราขอแนะนำตัวกันก่อนนะคะน้องเนนะคะเพลาลอยนั่นเอง
น้องปั๊บคอกซิ่งนะคะ
โอ้โหเราสองคนต้องมีฉายากันเพื่อให้เพื่อนๆนะได้จดจำเราแค่หน้าตาเราอ่อนละมุนแบบนี้ยังไม่พอนะต้องจดจำรายละเอียดของเราฉายาของเราด้วยใช่ไหมน้องแป๊บคะ
ใช่แล้วค่ะพี่เนคะวันนี้นะคะบอกได้เลยนะคะเราพามาชมศูนย์รวมรถตอนเดียวนะคะที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้กันเลยทีเดียวนะคะเรียกได้ว่านะคะวันนี้เราจะมานำเสนอนะคะรถที่ทุกคนรอคอยนะพี่เนคะเรียกได้ว่า
ใช่
เด็ดมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะห้ามกระพริบตาไปไหนเลยนะคะใครที่กำลังจะมองหารถกระบะรถคอกตอนเดียวของเรานะคะนี่เลยนะคะพี่เนคะโฉมหน้าของเขานะคะเป็นรถ Isuzu D-Max นะคะ Spark อี เอ็กซ์ นะคะเป็นกระบะรถคอกรั้วนะคะเป็นเครื่อง
ใช่
สามจุดศูนย์ เอ็กซ์ นะคะเป็นปี
โอ้โห
สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับคันนี้นะคะราคานะคะเปิดมาเบาๆนะคะพี่เนคะที่
ที่
สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเราขายราคานี้นะคะราคาสูงกว่านี้เราไม่ขายเลยนะคะพี่เนคะ
ใช่แล้วบอกเลยว่าเราสองคนเนี่ยถ้าเห็นหน้าปุ๊บเห็นหน้าเห็นตาเราเนี่ยจดจำไว้เลยว่าเราเป็นรถตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ เลยนะคะเหมือนที่น้องแป๊บบอกนะสำหรับสเปคนี้นะคะเป็น ดี แม็ก สามจุดศูนย์ มาพร้อมคอกซิ่งกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราไปพาไปชมนะคะรายละเอียด detail ต่างๆกันเลยจ้า
ใช่แล้วค่ะนี่เลยนะคะด้านหน้าของเขานะคะนะ ดูเลยนะคะภายด้านหน้าของเขานะคะนี่ก็เป็นโลโก้ของรถ Isuzu นะคะนี่เลยนะคะเดี๋ยวเราพามาชมในส่วนด้านหน้ากันเสร็จแล้วนะคะเราเจาะลึกมาในส่วนของด้านข้างกันบ้างค่ะพี่เนคะโอ้โห
โอ้โห ดูหน้าและอยากมองข้างเลยค่ะน้องแป๊บขา
เกาะติดเลยได้ไหมคะพี่เนคะโอ้โหสำหรับคันนี้นะคะเป็นล้อของเขานะคะเป็นล้อแม็กล้อเวลนะคะเรียกได้ว่าโอ้โห
โอ้โห นี่ขวัญใจวัยรุ่นจริงๆเลยนะคะถ้าวัยรุ่นชอบใช่ไหมน้องแป๊บคะเหมาะมากๆเลยค่ะน้องแป๊บคะ
ใช่แล้วค่ะล้อของเขานะคะจะเป็นล้อขอบสิบแปดนะคะเป็นล้อเวลขอบสิบแปดกันเลยทีเดียวนะคะพร้อมสำหรับวิ่งใช้บรรทุกโดยเฉพาะเลยนะคะพี่เนคะล้อเวลนี่มันดียังไงคะพี่เนคะนอกจากสวยแล้ว
โอ้โห บอกเลยนะไม่ใช่เขามาแค่หล่ออย่างเดียวนะเขายังมาในส่วนของระบายความร้อนได้ดีเพราะว่าล้อกระทะเก่าอ่ะคือแบบล้อเดิมอ่ะมันจะมีช่องเล็กๆระบายความร้อนได้น้อยมากๆเลยนะจ๊ะแต่สำหรับล้อเวลเนี่ยสวยห มาพร้อมเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยนะ ช่วยไม่ให้เบรกร้อนจนเกินไปนั่นเองจ้า
โอ้โห เรียกได้ว่านะคะ เป็นล้อที่ว่าสวยอย่างเดียวไม่พอ ใช้สำหรับรถบรรทุก เรียกได้ว่าดีเยี่ยมจริงๆเลยนะคะสำหรับล้อเวลของเรานะคะ ยางของเขาเป็นปี สองพันยี่สิบ กันเลยทีเดียวโอ้โห
โอ้ว้า ว
แค่เห็นล้อหน้าก็บาดตาบาดใจ
เห็น
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของล้อหลังกันบ้างนะคะ
ใช่แล้ว มา มาเลยน้องแม่คะบ้องอันนี้เขาเรียกอะไรจ๊ะ
อันนี้ก็เป็นกระบองนะคะ นี่นะคะ เรามีทั้งซ้ายและขวานะคะ เราไม่ได้มีแค่อันเดียวนะคะ เรามีทั้งซ้ายและขวานะคะ แล้วก็มีในส่วนของตรงนี้ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ กระบอง แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นที่รองรับน้ำหนักนะคะ เพราะรถของเราใช้ในการบรรทุกหนักกันเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวผ่านกระบองไปแล้วนะคะ เรามาดูในส่วนของ รั้วกันบ้างนะคะคอกรั้วของเรานะคะคันนี้เป็นโครงสร้างเหล็กนะคะ เป็นแป๊บน้ำเงินนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแป๊บอย่างหนานะคะ ใช้สำหรับการบรรทุกที่ดีที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามานับกันเลยนะคะว่ารั้วของเรานะคะ มีกี่ชั้นกันพี่เนคะ
เริ่ม
เริ่มกันเลยนะคะหนึ่งสอง
สองสาม
สามสี่ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบนั่นเอง
โอ้ โห มีจนถึงสิบชั้นกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่ามีความสูงหนึ่งเมตรครึ่งกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคอกของเรานะคะ สามารถบรรทุกของได้เยอะแยะทีเดียวนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นคอกด้านหน้าแบบแบบสั้นนะคะ คอสั้นนะคะ ตรงนี้ก็สามารถ turn ของได้เหมือนกันนะคะพี่เอคะ
ใช่แล้ว
ตรงนี้ turn ของได้สูงกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าใครจะใส่ผลไม้ทุกผลไม้ทุเรียนนะคะ หรือจะใช้ทุกปาล์มนะคะ ผลผลิตทางการเกษตรคือ
โอ้โห
ได้หมดเลยนะพี่เอคะ เรียกได้ว่ารถบรรทุกของเราบรรทุกได้ถึง ห้าถึงหก ตันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้โอ้โห
โอ้โห
รถธรรมดานะคะบรรทุกได้แค่ สองสาม ตันนะคะ อย่างหนักแต่คันนี้รับมาอย่างน้อย
ใช่แล้ว
ห้าถึงหก ตันกันเลยทีเดียวนะคะ รถคันนี้บอกได้เลยเราปรุงแต่งมานอกจากสวยอย่างเดียวไม่พอนะคะ
นั่นสิ
ยังใช้งานแบบโอ้โห เรียกได้ว่าสุดกำลังทีเดียวนะคะสำหรับรถกระบะตอนเดียวคันนี้ของเราค่ะพี่เอคะ
สุด ใช่แล้วนะคะน้องแป๊บคะมาเรื่อยๆกันเลยนะคะมีล้อหน้าก็ต้องมีล้อหลังนั่นเองนะคะอ่ะลองมาดูเรื่อยๆนะคะเห็นไหมคะยางของเรานี่เป็นยาง
โอ้โห
เอ็กซ์ ซี ดี กันเลยนะคะเพราะว่าออกแบบมาเพื่อบรรทุกและรองรับน้ำหนัก ห้าถึงหก ตันเหมือนที่น้องแป๊บบอกนะคะนี่เลยนะคะข้างหลังนะคะจะเป็นล้อกระทะผ่าเพลาลอยนั่นเองนะคะน้องแป๊บคะแล้วข้อดีของยาง
ค่ะ
เอ็กซ์ ซี ดี นะคะของเขามีผ้าใบหนาถึงแปดชั้นด้วยกันล่ะคุณ
โอ้โห
โอ้โห
เรียกได้ว่านะคะผ้าใบนะคะของเขาเยอะจริงๆเลยพี่เนคะ
บอกแล้วว่านี่แหละรองรับน้ำหนักได้ดีที่สุดเลยนะน้องแป๊บนะดูดูกระดุมของเขานะถ้าเป็น ดีแม็ก ธรรม ดานะคะน้องแป๊บขา
ค่ะพี่เนคะ
จะกระดุมของเขาอยู่ที่ประมาณเอ่อเนี่ยน็อตของเขาก็ประมาณเบอร์สิบแปดใช่ไหมน้องแป๊บขาแต่
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้นะคะเรามีใช้น็อตเหมือนน็อตสิบล้อกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าใช้เบอร์ยี่สิบสองนั่นเองนะสามารถขันและที่สำคัญนะคะซื้อรถกับทางเสรีไทยเราแถมบล็อกขันล้อให้เลยนะคะเดี๋ยวสาธิตการขันล้อให้ดูนะ
อ่า
โอ้โห เสียบเข้าไปเราจะแถมอันนี้ไปเลยเห็นไหมว่าเบอร์ยี่สิบสองนะคะ
ใช่นะคะดูกันชัดๆเลยนะคะ นี่เลยเราแถมเลยนะคะพี่เนคะ
ใช่แล้วนะคะน้องแป๊บขาอ่ะลุกกันเลยลุกลุกนั่งไม่ได้แล้วนั่งติดไม่ได้
ลุกไม่ไหวค่ะ
ใช่แล้วลุกเลยมามามาในส่วนของด้านหลังกันเลยค่ะน้องแป๊บขาตัวล็อกของเรานี่เลย
ใช่แล้วค่ะนี่นะคะตัวล็อกของเขานะคะด้านหลังของเขานะคะแต่ว่าเรามีแค่ตัวล็อกอย่างเดียวไม่พอพี่
ไม่พอ
เรามีตัวล็อกแบบพิเศษให้อีกด้วยนะคะ
พิเศษยังไง
นี่ค่ะพี่เนคะตัวล็อกของเขาแบบพิเศษนะคะนี่ออกแบบมาให้นะคะใช้สำหรับล็อกแบบ อย่างหนาแน่นนะคะล็อกพิเศษเหมือนแบบว่าเราบรรทุกของหนักอ่าเรามีรั้วกั้นให้แล้วนะคะประมาณสี่ชั้นตรงนี้นะคะรั้วกั้นด้านหลังนะคะหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวเราให้ดูนะคะรั้วกั้นของเรานะคะมีสี่ชิ้นเลยนะคะด้านหลังแล้วเราก็ทำในส่วนของด้านหลังตัวล็อกพิเศษ
มีตัวล็อกพิเศษเพราะว่าเวลาเราบรรทุกของหนักเหมือนทุเรียนอย่างนี้ใช่ไหมน้องแป๊บมะพร้าวทุเรียนอะไรหนักๆก็คือบางทีตัวล็อกติดมาจากรถอ่ะมันอาจจะล็อกไม่ค่อยแน่นใช
ใช่แล้วค่ะพี่เนคะ ไม่แข็งแรงเออ่ไม่แน่นนะคะเรา
เราก็เลยแถมตัวล็อกสุดพิเศษให้ไปเลยนะคะโอ้โหปรุงแต่งมาอย่างสวยมากๆเลยเดี๋ยวยืนยืนแล้วอากาศมันถ่ายเทดีเดี๋ยวเราขอนั่งลงนิดนึงโอ้โห
สโลปค่ะเออมาดูด้านล่างกันบ้างนะคะ
โอ้โห นี่คือการรีวิวที่สุดยอดคุณไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะคะคุณเห็นไหมว่าที่เรืองแสงอยู่แบบนี้ไม่ได้พ่นสีเพื่อความสวยงามนะจ๊ะนายจ๋า
ใช่แล้วจ้ะ
นี่เลยเวลาเราขับขี่กลางคืนเพราะว่าขนผักขนผลไม้อะไรอย่างนี้คือเขาชอบวิ่งงานตอนกลางคืนใช่ไหมอันนี้
ใช่แล้วค่ะ
เป็นสีที่ช่วยในการสะท้อนแสงในตอนกลางคืนได้ดีมากเลยนะคะน้องแป๊บขา
ใช่แล้วค่ะพี่เนคะเผื่อใครที่ขี่มาด้านหลังนะคะจะได้เห็นว่าเออรถคันนี้นะคะบรรทุกหนักนะคะเพราะมันเรืองแสงสีเหลืองมันเห็นได้ชัดตอนกลางคืนกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วนะคะมา
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเจาะลึกไปอีกข้างในค่ะพี่เนคะโอ้โห
เจาะเราเจาะปุ๊บปุ๊บเข้าไปข้างในนะคะข้างในของเรานะที่เห็นเด่นชัดสีเหลืองอยู่นี่ก็คือเป็นโช้คของ Tcpy นั่นเองนะคะเขาเรียกว่าเป็นโช้คไขว้คู่นั่นเองนะน้องแป๊บคะ
โอ้โห ใช่แล้วค่ะพี่เนคะ
ข้างหนึ่งจะมีสองต้น
ค่ะ
แล้วรถคันหนึ่งอ่ะมันจะมีสี่ต้นด้วยกันนะคะน้องแป๊บคะเป็นคู่แบบนี้นะคะไม่ว่าเป็นซ้ายหรือขวานะคะแล้วเจาะลึกไปอีกนิดนึงนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่เลยนะคะ ตัวช่วยในการรองรับแหนบนั่นเองนะคะเขาเรียกว่าสกีนะคะ
ใช่แล้วค่ะ โอ้
ไม่ใช่สกีบอร์ดจ้ะน้องแป๊บจ๋า
สกี จ้าพี่เนจ๋ามันคือสกีอะไรคะ
ตัวนี้นะช่วยรองรับแหนบนะคะ เหมือนกับเวลายางแบนหรือทุกบรรทุกของหนักจนเกินไปนะ ช่วยไม่ให้แหนบตัวนี้ลากกับพื้นท้องถนน เพราะว่าเวลาเขาสีกันเขาโดนกันอ่ะ มันจะเกิดประกายไฟขึ้นมาน้องแป๊บอันนี้ช่วยได้ดีเลยนะน้องแป๊บจ๋า
ใช่แล้วค่ะ การการเสียดสีนะคะบนท้องถนนนะคะบนพื้นท้องถนนเลยนะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วนะจ๊ะน้องแป๊บจ๋าอ่ะอ่ะเห็นตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมตรงนี้เขาเรียกภาษาน่ารักว่าตรงเตงนั่นเองนะคะ
เห็นจ้าเห็นจ้า โอ้ ภาษาน่ารักนะคะตรงเตงนั่นเอง
ใช่แล้วนะคะ ตรงเตงของเราตัวนี้นะคะ สามารถอัดจระบีเข้าไปได้ด้วยเพื่อให้มันหล่อลื่น คือดีอะเออรถคันนี้
เออดีเลยนะคะตรงเตง
ดีมากๆเลย เดี๋ยวเราพามาอีกฝั่งขวากันอีกนะคะ มันจะมีหนึ่งตัวคือเบรกมือนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูเจาะลึกไปอีกนิดนึงนะคะตอนนี้นะคะเราขอเหลือบเข้าไปด้านท้ายรถอีกนิดนึงนะคะนอนนะคะสโลปเบาๆนะพี่เนยคะ
ใช่แล้วนะคะ รถของเรานะคะดีแม็กคันนี้นะคะ นี่เลยมีเบรกมือให้ด้วยนะ บอกเลยมีเบรกมือให้ด้วย ข้างในเลยนะคะ ลึกๆเลยนะคะ มองผ่านโช้คสีเหลือง ที พี Tcpy ไปนะคะ ก็จะเจอเบรกมือนั่นเองนะคะน้องแป๊บขา
ใช่แล้วค่ะ
แล้วยังเสริมในส่วนของนี่เลย กระบะของเรานะคะ เสริมด้านบนแล้วก็เสริมด้านล่างด้วยนะคะน้องแป๊บขา
ใช่แล้วค่ะพี่เนคะมีเสริมกระบะด้านบนแล้วก็ด้านล่างให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เราพลาดไปไม่ได้นะคะเรามีล้ออ่าให้ด้วยนะคะเป็นล้อมีสแปร์นะคะนี่ดูกันเลยนะคะเรามีให้อีกหนึ่งล้อกันเลยทีเดียวนะคะยังไม่ได้ใช้งานนะคะสำหรับล้ออันนี้นะคะเราพิเศษให้ไปเลยนะคะติดรถให้ลูกค้าไปเลย
สเปนนั่นเอง โอ้โห
อ่า
เรียกได้ว่าสวยงามมากนะสำหรับเพื่อนๆบางคนอาจจะมองว่าแหนบของเราเรืองแสงสวยงามดีนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่เรามีให้ความสวยงามแล้วก็ความปลอดภัยนะคะ ที่เพื่อนๆจะได้รับกลับไปนะคะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูกระบะเสริมอ่ามันจะดูตรงนี้นะคะกระบะเสริมด้านบนนะคะตรงนี้เลยนี่เลยนะคะจะมีในส่วนของกระบะเสริมตรงนี้เลยนะคะนี่เลยมันมีอยู่ตรงนู้นกับตรงนี้นะคะที่นูนๆอยู่นะคะเราแต่งกระบะเสริมมาให้ด้วยทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะเพื่อใช้ในการบรรทุกอย่างหนักนะคะดีเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังดูด้านล่าง ครบทุกส่วนแล้วเราจะพลาดดูด้านในได้ยังไงนะคะเดี๋ยวตามมาดูภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะนี่เลยนะคะเปิดเข้ามาดูภายในกันเลยนะคะนี่เลยนะคะภายในของเขานะคะ ด้านนอกสวยขนาดไหนด้านในไม่ต้องพละไม่ต้องถามกันเลยทีเดียวนะคะ สวยงดงามมากๆนะคะ เหมือนรถใหม่ป้ายแดงยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ
ใช่แล้วน้องแป๊บขา
ใช่แล้วค่ะสำหรับคันนี้นะคะ บอกได้เลย เดี๋ยวดูไมค์กันอีกนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้นะคะไมค์แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะไมค์ประมาณหกหมื่นต้นๆเองค่ะพี่เนคะโอ้โห เรียกได้ว่านะคะเป็นรถ Isuzu D-Max Spark อี เอ็กซ์ นะคะเป็นกระบะคอกรั้วนะคะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะคันนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ เอส นะคะเป็นปี สองพันสิบเก้า ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทใหม่แค่หลักหมื่นเท่านั้นค่ะพี่เนคะ
ใช่แล้ว
เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะคะสำหรับคันนี้อ่า
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเรามาสาธิตข้อดีของรถกระบะคันนี้กันเลยดีกว่านะคะน้องแป๊บขาเพราะว่าเวลาเราเดินทางใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
คนขับรถคนวิ่งงานอ่ะเขาจะจอดพักที่ปั๊ม
เออกลางค่ำกลางคืน
แล้วใช่แล้วแล้วข้อดีของเขาคือเบาะอันนี้นี่เองนะคะไม่ใช่ดีเพราะสีเบาะสวยนะแต่สามารถพับนอนในรถได้นะน้องแป๊บจ๋า
โอ้โหยังไงต้องสาธิตกันยังไงคะพี่เดคะ
อ่ะดึงเบาะเลยค่ะน้องแป๊บขา
ดึงเบาะไปเลยนะคะนี่เลยนะคะ
นี่เลย พับเอนมาได้นะจ๊ะน้องแป๊บจ๋าเดี๋ยวเราสาธิตให้ดูเขาจะเอาที่นอนหรือว่าพวกอะไรมาปูนะคะเพื่อที่จะให้นอนสบายนะคะก็นอนยาวลงมาได้เลยนะคะเห็นไหมล่ะคะข้อดีของรถคันนี้มีเยอะแยะมากมายเลยน้องแป๊บจ๋า
ใช่แล้วค่ะนอกจากบรรทุกได้เยอะแยะแล้วยังนอนได้ด้วยนะคะโอ้โหเรียกได้ว่านะคะใครที่กำลังมองหารถกระบะรถคอกรั้วคอกซิ่งของเรานะคะมาได้เลยจ้าที่ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ของเรานะคะเดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะตามไปเลยจ้าโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับห้องเครื่องของเขานะคะบอกได้เลยว่าทุกชิ้นทุกส่วนนะคะเดิมๆทั้งคันกันเลยทีเดียวนะคะเครื่องของเขาคือเดิมๆหมดเลยนะคะพี่เนคะ
ใช่แล้วนะคะน้องแป๊บขาสังเกตได้จากน็อตนะของเราไม่มีการแกะการเกาแต่อย่างใดนะคะนี่เลยนะคะแผ่นเพจของเรามีครบมากเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะมีทั้งแผ่นเพจนะคะนี่ให้ดูเรียบร้อยเลยนะคะเครื่องเดิมๆนะคะนี่นะคะข้อมูลการบำรุงรักษาเครื่องยนต์เราก็ยังมีให้หมดเลยนะคะสำหรับคันนี้อ่าเรามาดูเครื่องกันหมดแล้วนะคะภายตัวรถภายท้องรถเราดูครบทุกจุดกันเลยทีเดียวนะพี่เนคะ
ใช่แล้วนะคะน้องแป๊บขาบอกแล้วว่าถ้าเห็นหน้าเราสองคนเนี่ยมั่นใจได้เลยว่ารถที่นี่สวยแน่นอนนะคะอย่าลืมนะคะรถคันนี้นะคุ้ สามารถวิ่งงานได้เลย เพราะว่าซื้อปุ๊บอนุมัติปั๊บออกรถไปวิ่งงานได้เลยแล้วได้รายได้มหาศาลนั่นเองจ้ะน้องแป๊บคะ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจดทะเบียนวิศวะถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะทุกจุดของเรานะคะสามารถพาไปออกใช้งานได้เลยนะคะเพราะเราจดทะเบียนจดเล่มจดทางวิศวะให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่เนคะเหมาะสำหรับการใช้งานบรรทุกพืชผลทางเศรษฐเกษตรกรรมนะคะเกษตรกรได้หมดเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นรถยอดฮิตยอดนิยมในช่วงนี้นะคะทำเงินแสนเงินล้านนะคะพี่เนคะเดี๋ยวเรามาย้ำสเปคกันอีกครั้งนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถ
ใช่แล้ว
Isuzu D-Max Spark อี เอ็กซ์ นะคะเป็นกระบะคอกรั้วนะคะเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ เอ็กซ์ นะคะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะผ่อนสบายสบายค่ะพี่เนคะ
ใช่แล้วนะคะน้องแป๊บคะดาวเริ่มต้นแค่
แค่
หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
โอ้โห ผ่อนสบายๆนะคะแค่หลักพันเท่านั้นค่ะประมาณ
ใช่แล้ว
เก้าพัน กว่าบาทนะคะประมาณหกปีเจ็ดสิบสองงวดนะคะพี่เนคะ
ใช่แล้วนะคะอ่ะแล้วเราสองคนนะคะขอฝากด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ แนะนำแนวทางต่างๆนะคะ หรือว่ารับชมติชมของกับเรามาได้นะคะ ของเราสองคนเนี่ยขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคิดถึงรถนะคะ ให้คิดถึงเราสองคนนะคะ เนเน่เพลาลอย
น้องแป๊บคอกซิงนะคะเราฝากติดตามนะคะเรามีช่องทาง
อ้าวโห
ไลน์ แอดนะคะด้านล่างนี้เลยนะคะอ่า
ใช่แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เจอหน้าเราสองคนทักได้นะคะ เนเพลาลอยแป๊บคอกซิ่งโอ้โห
แป๊บซิงซิงนะคะ
วันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ รถตอนเดียวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคใต้